ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับวันนี้เราจะมาดูเจ้าบอนกระดาษด่างครับ บอนกระดาษด่างของผมมีอยู่2ชนิดนะครับคือเพาะจากไข่นะครับกับ ผ่าหัวนะครับ นี่คือ2ต้นนี่คือซื้อมาพร้อมกันนะครับ ตัวนี้เกิดจากไข่นะครับ ตัวนี้เกิดจากไข่ครับได้ด่างนะครับ ตัวนี้จะโตไวนะครับออกจากไข่ ผมอบถุง ประมาณ เดือนหนึ่งครับเขาก็งอกแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ครับตัวนี้คือผ่าหัวครับ เขียวอีกต่างหากนะครับ กว่าจะออกก็ประมาณ2เดือนได้มั้งครับ นี่คือซื้อมาพร้อมกันนะครับ ตัวนี้ซื้อมาผ่าหัว850ตัวไข่ซื้อมา 1,000 ครับ ตัวไข่ ผมใช้ ขุยมะพร้าวนะครับในการ ปลูกเขานะครับไข่ กับ ผ่าหัวนะครับ แล้วก็อบเอาไว้ครับ จนกว่าเขาจะออกใบครับถึงจะเอาออกจากถุงมาครับตัวนี้ก็เพิ่งเอาออกจากถุงได้ประมาณ1วันนะครับ ดูแล้วเขียวหมดครับเขาบอกว่าต้องรอดูใบที่2หรือใบที่3เขาอาจจะด่างก็ได้นะครับ ตอนนี้ที่แน่ๆคือเขาออกใบเขียวเลยนะครับ ทั้งๆที่ใช้วัสดุปลูกเหมือนกันนะครับ แสดงว่าตัวไข่จะออกไวกว่าผ่าหัวครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้ดินนะครับเขาโตขึ้นนะครับก็ใช้กาบมะพร้าวสับนะครับแล้วก็ขุยมะพร้าวแล้วก็ แกบดำเผานะครับ เขาก็จะเจริญเติบโตได้ไวนะครับ หลังจากย้ายมาปลูกตัวนี้ก็ประมาณ1เดือนได้ครับก็มาอีก2ใบครับโตนะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็ยังค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ได้ด่างต้นไม่ด่างต้นหนึ่ง เดี๋ยวลองไปเลี้ยงสักแดดนะครับแดดได้แดดครึ่งวันเช้านะครับเขาบอกนะครับหรือไม่ก็ไว้ใต้แสลมเลยครับ ทั้งวันเลยนะครับ เดี๋ยวหาที่เก็บครับว่าเขาจะด่างไหม แต่ตอนนี้เอาไว้ร่มก่อนนะครับเพราะผมเพิ่งเอาจากถุงได้ประมาณวันนึงครับก็ย้ายมาปลูกนะครับ เพราะว่าผมใส่กระถางเล็กๆครับ แก้วน้ำครับเล็กๆครับปลูกครับตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่กระถางใหญ่หน่อย ไม่แน่เดี๋ยวใบที่2เขาอาจจะด่างก็ได้ครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับใบที่2นะครับ แต่ตัวนี้ครับโชว์ได้นะครับ ตอนนี้ครับ ดูทุกวันครับสวยงามมากครับ ด่างอย่างนี้สวยครับ ตัวนี้คือด่างกระจายนะครับใบที่3ครับแต่ว่า ใบแรกครับใบแรกเห็นก็ด่างแล้วนะครับ ที่จริงผมเห็นถ้าต้นโตแล้วก็เลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยได้นะครับไม่เป็นไรนะครับพวกนี้นะครับ เราค่อยๆขยับออกนะครับอย่าเพิ่งออกไว้ทีเดียวนะครับ วันนี้อาจจะไว้สักครึ่งวัน วันที่2อาจจะไปอีก1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงเพื่อขยับไปนิดๆนะครับ แล้วค่อยออกเต็มที่นะครับ ปุ๋ยผมก็ใช้สูตร15 3ตัวเหมือนเดิมครับ ที่แรกพี่เขาที่ซื้อนะครับเขาไม่ยอมแบ่งให้เขาบอกว่ามีอยู่ไข่อยู่3ฟองนะครับ เขาขายไป1ครับคราวนี้เขาจะเก็บไว้2ครับ แล้วต่อมา เขาก็แบ่งให้ต้นหนึ่งก็พอดีก็ได้ต้นนี้พอดีต้นด่างครับ ก็งบน้อยครับต้องซื้อไข่ก่อนนะครับถ้าซื้อเป็นต้นจะแพงนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ชัวร์นี่ซื้อเป็นต้นเลยจะดีกว่านะครับให้มันเห็นว่าด่างเลยครับไม่งั้นเราจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเขียวนะครับคือต้องเสี่ยงนะครับ แต่เราต้องมาลุ้นใบที่2ใบที่3อีกนะครับ อย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งไป อะไรเสียใจอะไรนะครับใบเขียวนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูใบที่2ใบที่3เขาอาจจะด่างก็ได้นะครับ ชิ้นจากหัวเขาบอกว่าต้นแม่เป็นยังไงเขาก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมก็คิดว่าต้นแม่เขาด่างเขาก็ต้องด่างครับแต่ว่าไม่รู้ว่าใบที่2เขาจะด่างไหมครับ แต่เขาถ่ายให้ดูเขาบอกมันติดเหลืองนะครับต้นนี้ครับเขาบอกเป็นบอนกระดาษเหลืองนะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ตอนนี้มันเป็นบอนกระดาษเขียวนะครับ เขียวปีแล้วครับไม่มีจุดไม่มีด่างอะไรเลยนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ครับด่างสวยครับด่างสวย อลังการมากครับ นี่ครับ ผมจะรดน้ำเขาตอนเช้านะครับ ตอนเช้า ทุกนะครับทุกตอนเช้านะผมจะรดน้ำเขาหน่อยให้เขาชุ่มๆหน่อยครับตอนเย็นนี่ผมจะไม่รดนะครับ ตอนนี้เขาก็ยังชุ่มอยู่ครับดินนะครับ ให้ดินเขาชุ่มตลอดเวลาเงี้ยเพราะว่าเขาชอบความชุ่มชื้นนะครับแต่เขาไม่ชอบความแฉะนะครับพวกนี้ ปลูกในดินในกระถางดินเผานะครับเขาจะเย็นนะครับเขาจะชอบมากเลยครับถ้าพลาสติกนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่ว่าถ้าเป็นกระถางนี้เขาบอกว่ามันจะโตไวครับ อย่างเจ้าของเขาที่เขาขายให้ผมนะครับเขาบอกว่าของเขาใบยังเล็กอยู่นะครับแต่ของผมโตไวครับเขาบอก ก็แสดงว่ากระถาง ดินเผาจะโตไวกว่าพลาสติกนะครับ เขาชอบความเย็นนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่3ใบลุ้นใบที่4นะครับ ว่าจะสวยไหมครับ นี่ครับ ใบล่าสุดเขาครับก็จะไม่ด่างเยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยด่างเท่าไหร่ แต่ในเมื่อเขาด่างแล้วเขาก็จะด่าง ไปเรื่อยๆนะครับนอกจากเขาจะเขียวนะครับเราก็ลุ้นว่าเขาจะด่างเมื่อไหร่นะครับ บางครั้งเขาอาจจะด่างใบที่5ใบที่6นะครับเห็นเขาบอกนะครับตอนโตนู่นครับ แล้วก็ปลูกทิ้งไว้ไงเขาเป็นบอนกระดาษด่างก็สวยก็ถึงแม้เขียวก็ เราก็รอดูหน่อเขาอีกทีครับ ตอนนี้เขายังเล็กอยู่ก็ยังตัดสินอะไรไม่ได้ว่าเขาจะด่างหรือไม่ด่างนะครับ ตอนนี้บอนสีก็กำลังฮิตนะครับ แต่บอนกระดาษด่างราคาก็ค่อนข้างสูงครับก็ยังเล่นกันอยู่ครับ ราคาค่อนข้างสูงเลยจับต้องได้ยากครับนอกจากเราจะซื้อไข่หรือว่าผ่าหัวมาก็ที่เป็นชิ้นครับ แต่เราก็มาเสี่ยงอีกนะครับว่าจะเน่าหรือไม่เน่าครับบางคนเขามือใหม่ไม่รู้เงี้ยครับ เรามาเพาะแล้วมันเน่าครับก็เสียดายเงินครับ800-900 บาทตรงนี้ครับเราต้องศึกษาก่อนที่จะไปซื้อนะครับดูใน YouTube หรือว่าดูสอบถามเกี่ยวกับคนที่เขาปลูกก่อนอย่างเงี้ยครับก็จะดีหน่อยครับอยู่ๆเราไปซื้อเลยเงี้ยเราเพาะไม่ค่อยเป็นครับไม่รู้เขาใช้ดินอะไรในการเพาะอะไรพวกนี้ครับเราต้องหาข้อมูลก่อนนะครับเพราะว่าพวกนี้ราคาเขาก็ไม่ใช่ว่า ถูกๆนะครับอย่างไข่ก็800 900พวกนี้ครับ เล็กเกินไปก็ไม่ดีนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรมากครับ หาขุยมะพร้าวที่เราแช่ไว้สัก 2-3 คืนครับบีบน้ำออกให้หมดครับแล้วก็ ฝังไข่เข้าไปนิดหน่อยครับไม่ต้องลึกนะครับ หา แก้วน้ำอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ หาถุงอบก็เลยครับก็ทิ้งไว้นะครับก็ไม่ต้องไปดูแลอะไรมากครับถ้าเป็นถ้วยที่เขาใส่น้ำก็มันจะใสนะครับแล้วก็ดูว่ารากเขาแทงหรือมาหรือยังก็ดูได้ง่ายนะครับ พวกนี้ก็ศึกษาหาข้อมูลหน่อยนะครับถ้าเขาได้ออกแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ สวยงามมากครับ บางครั้งสีขาวพวกนี้ครับเขาจะไม่ไหม้หน่อยนะครับโดนน้ำมากก็ จะเป็นรอยนะครับ เป็นคล้ายๆเชื้อราพวกนี้ครับก็รักษาเขาดีๆหน่อยครับบางครั้งบางต้นเขาขาวเยอะเงี้ยครับ ก็อย่าให้เขาโดนน้ำใบเขามากเกินไปแล้วโดนน้ำแล้วโดนแดดพวกนี้ครับ ตอนนี้ก็ลุ้นอยู่ครับเขาบอกว่า 5-6 เดือนเขาก็โตแล้วครับเดี๋ยวประมาณ รอดูอีกสัก3 เดือนว่าเขาจะโตขนาดไหนครับอยากให้เขาใบโตครับอย่างที่เขาเห็นครับ ต้นนี้ครับก็เป็นที่น่าภูมิใจนะครับ ที่ว่าปลูกเองครับฟักไข่เองนะครับ บางทีก็ลุ้นเหมือนกันนะครับ ว่าเมื่อไหร่เขาจะแทงยอดครับเขาจะเน่าหรือเปล่าเนี่ยครับ ก็กังวลใจเหมือนกันครับ ก็ มือใหม่เพิ่งซื้อมาครับ2ต้นนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีครับ แต่ว่า มีต้นหนึ่งที่เป็นเขียวนะครับ ก็ไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะครับ น่าเสียดายนะครับ แต่ว่าก็ลุ้นนะครับ พวกนี้ซื้อมาก็สายลุ้นเหมือนกันนะครับ ก็ต้องเสี่ยงนะครับ กาบมะพร้าวสับครับทำให้ไม่อุ้มน้ำมากครับเวลารดน้ำก็จะไหลจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ ถ้าเราไม่ใส่มะพร้าวสับ มากๆนี่เดี๋ยว น้ำเขาจะขังนะครับ ครับคลิปนี้ก็พามาเจอเจ้าบอนกระดาษด่างครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ